ที่ประพฤติธทรรมที่ปฏิบัติทรรมไม่ใช่อยู่โน,โน้นไม่ใช่อยู่นี้อยู่ที่กายกับใจไม่แต่อยู่ที่ตำราไม่แต่อยู่ที่ตัวหนังสืออยู่ที่กายที่ใจที่เราทุกคนนั่งอยู่เดียวนี้ก็คือนั่งตัวธรรมะอยู่ก้าวไปก็เป็นธรรมะนั่งอยู่ก็เป็นธรรมะ นอนก็เป็นธรรมะก็คือมีกายกับใจประจำตัวอยู่แล้วไม่มากก่อนมันจะมากก็คือใจมันหลงอารมณ์มันก็สืบสาวสามอารมณ์ไปปรุงไปแต่งไปมากไปหลงพวกเราทั้งหลายนั่นก็ไปกันหนดของนอกกายนอกใจเรา เช่นว่าไปติดอยู่ในสภาวะอันหนึ่งหนึ่งเป็นแบบรูปหรือเสียงลินรถเป็นต้นมันเป็นอาการออกจากตายมันเป็นอาการที่ออกจากใจในความเป็นจริงแล้วการประพฤติไม่ยืดยาวเมื่อเราอยากแก่ประพฤติที่ ธรรมะที่ตรงไปตรงมาแล้วให้เราทั้งหลายเอาใจพิจารณาตายเนี่ยเอากายเอาใจนี้มาพิจารณายตายมาฝึกใจนี้ให้มีความสงบให้เกิดปัญญาเช่นว่าเรามานั่งกรรมาฐานกันให้จิตสงบ ความว่าจิตสงบนั่นก็คือจิตไม่ค่อยวุย่นวายเช่นเดมาวัดนงประโภควันนี้เป็นกายวิเวกเมื่อเรามานั่งยุติกายวิเวกนี้จิตใจเรามังก็แปลกขึ้นมาแล้วจิตใจก็พลอยสงบไปด้วยจิตวิเวกนี้มันก็พลอยจะตามไปเพราะเราวิเวียกทางกายมาพอสมควรน,นั่นเสียงรถเสียงเรือเสียงสัต เสียงมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รบกวนเราก็มีความรู้สึกสบายเช่นว่าโยมที่มากราบนักการวันนี้ยิ่ยงอยู่ในเมืองใหญ่ยิ่ยงอยู่ในที่เจริญมีทุกสิ่งทุกอย่างมเมื่อหากมาถึงวัดหนองประโพคแล้วก็วจะมีความรู้สึกเปลี่ยนเลอเพิ่นเปลี่ยนออก เปลี่ยนความวุ่นวายออกเปลี่ยนความยุ่งยากออกก็เพราะกายมันออกมาสู่ป่าแล้วจิตมันก็คอยสงบไปด้วยนั่นเองที่นี่เมื่อเรามาฝึกจิตของเรามีความสงบแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นที่ใจ ก็เอาใจนี่มาพิจารณากายใจที่มีปัญญานั่นแหละปัญญาที่เกิดขึ้นกับจิตนั่นแหละกับใจนั่นแหละเพราะว่าใจของเรานั้นมันได้ผลผลแล้วมันสะอาดแล้วตัวสะอาดของจิตใจนั่นมันเกิดขึ้นในใจรีกว,ว่าตัวปัญญาเมื่อตัวปัญญามันเกิดขึ้นในใจ เรเรียกการฝึกใจมเมื่อเราได้ฝึกใจให้สงบให้สะอาดปัญญามันก็เห็นชัดแม้จะมาทีนาเกสาโลมาณนะขาทันตาตะโจซึ่งเป็นของลปลอมๆนี้ที่เราเรียกว่ามันสวยงาม เป็นแก่นเป็นสาลนี้ถ้าปัญญาทึบปัญญาไม่เกิดมันก็เห็นสิ่งทั้งหลายแล้วนี้เป็นสารละเป็นความจริงอไอ้ความเป็นจริงจริงทั้งหลายนี้สักแต่ว่ามันเป็นธรรมธาตุเท่านั้นจิ่งที่เป็นธรรมธาตุนั้นมันก็มีกฎมีกฎของธรรมธาตุ มันมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมามันก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วมันก็แปรไปธรรมธาตุอันนี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาแต่พวกมนุษย์ชาวมนุษย์เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไอ้ความเป็นจริงอันนี้มันเป็นของปลอม ไม่ใช่ความจริงไอ้ความจริงของมันก็คือธรรมชาติที่มันเกิดเก้นแลบบ้วมันก็แปรไปเปลี่ยนไปตามสภาวะของมันผลที่สุดก็หายไปฉะนั้นร่างกายที่เราอยู่นี้ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งเท่านะถ้าเจ้าของบ้านหนี้จากมันแล้วบ้านหลังนี้มันก็เศร้าสูญสกุกกระรก ผลที่สุดมันก็พังไปมีแต่เครื่องอุปกรณ์อะไรๆเท่านั้นนะ่ะบ้านไม่มีแล้วร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้เมื่อเราอบรมให้ปัญญาเกิดขึ้นที่จิตนี้เราจะเห็นร่างกายนี้เหมือนกับว่าบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นตัวจิตของเรานี้ก็เสมอว่าเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่ตัวกราวานั้น เราก็เคยเห็นกันอยู่ไหมแล้วว่าเมืองนอกก็ดีเมืองไทยก็ดีทุกๆเมืองทุกๆบ้านเห็นบ้านก็เจ้าของบ้านแยกจากกันไหมผลที่สุดแล้วบ้านมันก็แยกจากเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านมันก็แยกจากบ้านไป ผลที่สุดตัวเราที่ payment, ทเรียวกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่มีสาระอะไรมากมายไอ้บ้านที like ่เราอยู่นั้นก็ไม่มีสาระอะไรมากมายที่สุดจบของมันแล้วมันก็ละลายไปทั้งหมดนั้นน่ะสิ่งที่เป็นดินก็เป็นดินไปสิ่งที่เป็นน้ำก็เป็นน้ำไปสิ่งที่เป็นไฟมันก็เป็นไฟไปสิ่งที่เป็นลมมันก็เป็นลมไป นี่ฉะนั้นพระบรมศาสดาท่านึงให้รับพิจารณาให้หากเกาะกำบังให้เห็นก้อนอัตตาอันนี้เป็นอนัตตาแต่เราชาวพุทธทั้งหลายผู้ไม่รู้ซึ่งถึงธรรมะก็เห็นอนัตตาอันนี้ว่าเป็นอัตตาว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขา ความเป็นจริงนั้นไปหยิบเอาอนัตจามาอมเอาของที่ไม่ใช่ตัวใช่ตนว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเราเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีความมีบัติแตกแยกออกไปแล้วคู่ที่เข้าใจผิดนี่ก็เป็นทุกข์ว่าอัน,นั่นเราหายแล้วอัน,นั่นเราตายแล้ว ชันนี้เป็นต้นเพราะอนนั้นเป็น,เป,นเป็นอนัตตาอนัตตาคือไม่ใช่ตัวเราที่เรียกว่าตัวเราหรือของเหล่านี้เป็นเพียงแต่ว่าสมมุติสมมุติว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของของเราเมื่อเราพูดทางปรมัติเมื่อเราได้อบรมจิต ให้ปัญญาเกิดขึ้นแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นเพียงศักว่าธรรมธาตุเท่านั้นไม่อยู่ใต้อำนาจของใครมันมีอำนาจเฉพาะตัวมันเองจะไปมันก็ไปมันเองจะมามันก็มามันเองธรรมธาตุอันนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของถ้าใครไปตั้งใจว่า อันนี้เป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเป็นเจ้าของในของสิ่งที่ไม่มีเจ้าของนั้นมันก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ธรรมะอันนั้นจึงเรียกว่าอนัตตาอนัตตานั่นคือมันฝ่าฝืนมันฝ่าฝืนทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าฟื่จิตใจบุคคลผู้ที่มีอุปทานมั่นหมายว่าตัวเราแล้ว่าของเราฉะนั้นธรรมธาตุอันนี้จึงเป็นไปตามธรรมธาตุไม่เป็นไปตามความยึดหมายยึดมั่นของมนุษย์ทั้งหลายเมื่อหากว่าพระโยคาวาจรเจ้าทั้งหลายได้มาพิจารณาทมที่จิตทำปัญญาให้เกิดที่จิตแล้ว จะได้อเอาจิตนี่พิจนากายเมื่อพิจนาตายเห็นว่าแยกออกว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเป็นส่วนๆแล้วสัตว์บุคคลก็ไม,ม่มีเพราะว่าไม่ใช่ก้อนอตตามันเป็นอนัตตาเสียแล้วมเมื่อหากว่าสัตว์ตัวบุคคลไม่มีก็สัตว์ไม่ได้ตายคนไม่ได้ตาย มนุษย์ไม่ได้ตายไม่มีใครตายมีดินมีน้ำมีไฟมีลม,มประชุมปรุงแกงถึงแล้วมันก็ลายหายไปเท่านั้นเองใครจะดีใจข้าพระเจ้าไม่รู้ใครจะเสียใจข้าพระเจ้าก็ไม่รู้เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่อยู่ใต้อำนาจของใครเป็นกฎที่ตายตัว ทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคนอมืมีอันเดียวเท่านี้เรียกว่าธรรมะเอโกธรรมโมธรรมอันเดียวสุโคสุโกขาวเป็นธรรมขาวเป็นธรรมสะอาดเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจึงมีเกาะกำบัง ม,มีดินมีน้ำมีไฟมีลมมันแตกแยกขยายเป็นส่วนๆเท่านั้นเมื่อเรามาพิจารณาเช่นนี้ก้อนอัจจามันก็หมดไปอนัาจามันก็ตั้งขึ้นมามเมื่อเห็นก้อนอนัตจาแล้วแล้วก็เห็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตจาเป็นของไม่เจตัวต้น เทพบูตรนี้จ mm ึง hmm. สูงส่งในทางพุทธศาสนานี้ให้มนุษย์พ้นจากความเกิดแก่เหยียดตายคือเห็นสภาว่าตามเป็นจริงเป็นสัตว์่ว่าดินสักวต่ว่าน้ำไฟลมมันแยกเป็นส่วนๆเท่านั้นหาเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่มีเืราะนั้นในทางพุทธศาสนาอันนี้ เมื่อเรามาปฏิบัติให้มันเร็วเข้าจะต้องมาพินณากายกับใจเพราะกายกับใจนี้เป็นต้นเหตุถ้าใจมีโมหะคือความหลงมันก็เห็นผิดไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความเห็นชอบถ้าจิตเป็นสัมมาทิฏิมีปัญญาความเห็นชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตั้งอยู่ตามสภาวะของมันเท่านั้นมันไม่เป็นอะไรไม่มีใครเป็นอะไรของในโลกอันนี้เป็นอยู่สภพวะตามสภาวะอย่างนั้นไม่ให้โทษของใครไม่ให้คุณใครที่มันให้โทษเรานั้นก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้นที่มัสชีงทั้งหลายเรานี่ให้คุณกับเราก็เพราะเราเห็นผิดเท่านั้น เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองฉะนั้นเทวทูตในทางพุทธศาสนานี้จึงตามแนะนำท่ามสอนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายทั่วโลกอันนี้ให้พ้นจากวัฏสงสารรังนั้นขอโยมซึ่งมานัสถานในวัดหลวงพระพง์วันนี้อยากจะจระปุ๊บ ปฏิบัติธรรมะให้กระทัดรัดสั้นเข้าง่ายๆขอโยมจงปฏิบัติดูกายกับใจเอาใจไปดูกายก่อนจะเอาใจไปดูกายนี้ได้ก็เพราะว่ามาฝึกใจอย่างมานั่งกรรมาฐานวันนี้ฝึกใจทำจิตใจให้สงบ mm. เมื่อจิตสงบ พยายามทำไปเรื่อยไปเมื่อจิตสงบอปัญญามันก็จะเกิดเมื่อปัญญาเกิดจิตมันก็จะเห็นตามเป็นจริงเห็นอนิจจังเห็นถูกขังเห็นอนัตตาเมื่อเห็นอนิจจังถูกขังอนัตตาในจิตของเจ้าของจิตนี้มันก็สมมติว่าจิต ไอ้ความเป็นจริงแบบจิตนี้มันคืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรสมมุติว่าจิตเท่านั้นกายนี้มันก็ไม่เป็นอะไรมันก็สักว่าแต่กายเท่านั้นถ้าเราน้อมเข้ามาในใจของเจ้าของแล้วจงมาพีนาอยู่ที่กายเอาใจนี้มาพีนากาย ก็เห็นเรื่องของไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนที่กายเห็นไหมร่างกายเรานีเห็นไหมนี่ผมม,ม,มันดำแล้วมันก็งอไปขาวไปขนเกิดแล้วมันก็ร่วงไปเรอืบเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ร่วงไปหายไปสภาวะทั้งหลายเหล่านี้ประเป็ีอยู่อย่างนั้นมไม่คงเส้นคงวา จะเอาจริงเอาจังก็มันไม่ได้จิตนี่ก็มันกันบางทีก็อยากไปทางโน้นไปโน้นแล้วก็อยากมานี่มานี่ก็อยากไปโน้นบางทีก็อยากเลยมากเมื่ออยากเลยมากก็อยากเลยน้อยเมื่ออยากเลยน้อยแล้วก็อยากเลยร้อนอยากเล้เย็นทุกอย่างสารพัดเรื่องจิตอืมเรื่องจิตอันนี้มันเรื่องอน,นิจจังคือมันไปของไม่เที่ยงไม่คงเส้นคงวา นี่ฉะนั้นพระบรมศาสดาของเราท่านจริงดีว่าธรรมะอยู่ที่นี่อยู่ที่ใจนี้อยู่ที่กายนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่นอืมไม่ใช่สุขอยู่ที่อื่นมันสุขอยู่ที่ใจทุกทุกอยู่ที่ใจดังนั้นทำผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจิ้จับเอาฐานสองอย่างนี้อืมคือใจกับกายนี้ เป็นฐานพิจารณาทุกชาติทุกภาษานังนนั่นทุกศาสนาทุกระธิก็คือหาความจริงไอ้ความจริงมันอยู่ตรงนี้เองไม่จะอยู่ที่อื่นไอ้ความจริงนั้นไม่อยู่กับระธิเอ้ระธินั้นไม่ใช่สัจธรรมสัจธรรมไม่ใช่ระธิสัจธรรมก็คือความจริงตรงไปตรงมา เช็นร่างกายของเราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายทุกทุกภพชาติเป็นอยู่อย่างนี้อืมเป็นต้นทีนี้เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยมาพิจารณาอยู่ที่กายเอาใจมาพิจารณาซึ่งกายนี้มันก็จะเห็นเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นับกิตเป็นของไม่แน่นอนเห็นกายที่มันขยาย ตัวมันไปไม่แน่นอนพูดง่ายๆเช่นเราทุกคนนั่งอยู่ในน,นนี้ก่อนเกิดมาอืมเป็นเล็กเป็นเด็กที่เกิดมาต่อมันโตมาเคลื่อนไปเคลื่อนไปนได้ด้วยไปอันนี้เขาก็เป็นไปนตามจาวะของเขาไม่อยู่ใต้อำน,นาจของใครังนั้นเนี่ยอ,อย่างนั้นพุทธศาสนาจึงสอนในประชาชนทั้งหลาย สอนใจเจ้าของฝึกใจเจ้าของอืมให้เกิดปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้วมันจะเห็นจิตที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาจารลนวก็จะเห็นกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาจาเมื่อเห็นกายกับจิตไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนแล้วอุปทานทีไปยึดมั่นถือมั่นในกายกับใจนี่มันก็ไม่มีถ้าไปยึดมันก็เป็นทุกข์ มันก็เป็นภพมันก็เป็นชาติเมื่อเห็นแน่ชัดลงไปแล้วอุปทานความมั่นหมายว่าตัวตนนี้ก็หายไปจืดไปจางไปไอ,อ,อ้ความวุ่นวายตามนามรูปทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทำให้พระโยคาวจรเกิดทุกข์พรเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นพอเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นอืม เช่นนี้เป็นต้นเรียกว่าเราวันลุในธรรมะในกายในใจของเจ้าของเราก็เห็นกันง่ายว่าไอ้ความทุกข์มันเกิดนที่ไหนมันก็เกิดขึ้นที่ใจเหล่านี้เมื่อกายเป็นทุกข์มาเมื่อกายเป็นดีทนามาใจก็เป็นดีทนามไอ้ฉะนั้นความสุขความทุกข์อันเนี้ยมันไม่พ้นจากกายกับใจ ฉะนั้นธรรมะจึงอยู่ที่ใจกับกายพระบรมศาสตราของเราท่านจึงให้สอนใจเนี่ยฝึกใจอย่างทุกวันนี้อย่างวันนี้ให้นั่งสงบนั่งสมาานเพื่อฝึกใจของเราให้สะอาดเมื่อใจของเราสะอาดมันจะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะเห็นจิตนี่ว่ามันไม่เที่ยงเห็นกายนี่ว่ามันไม่เที่ยง จักแต่ว่าเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเองเมื่อเราเห็นเช่นนี้จิตเราก็ไปยึดมัน่นไม่ถือมัน่นแต่ว่าเราทรงมันไว้อย่างจะมีบ้านหลังหนึ่งก็ไม่ใช่บ้านของเราแต่เราทรงไว้เราไม่ไปทำลายมันร่างกายของเรานี้เห็นแล้วว่าไม่ใช่ร่างกายของเราเราก็ทรงมันไว้ให้ข้าวปลาอาหารมันจินให้น้ำมันจิน ให้นะ้ำมันดาบแ่อาบไปสักแต่ว่าอาบเท่านั้นไม่มีความยึดมัน่นถือมัน่นมันว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเรียกว่าทรงไว้ทรงไว้ไวตามสภาวะเมื่อถึงข่าวถึงสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติมันเราไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยเราไม่ได้เกิดด้วยเราไม่ได้ตายด้วยมีดินน้ำไฟลมมันแตกแยกกันไปเท่านั้น ถ้าเราพิจารณาธรรมะให้สั้นพมาตอสกายกับใจอย่างนี้โดยโยมทั้งหลายจะเห็นประจักษ์ให้เอาจิตนี้แหละพิจารณากายเนี่ยอาการกายเป็นอย่างไรก็ต้องรู้จักเมื่อรู้จักแล้วมันไม่แน่นอนตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่แน่นอนเมื่อเห็นเป็นของไม่แน่นอนจิตใจเราก็เบื่อเกืดอิี่ปิทาความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายในใจนี้ในกายนี้ว่ามันมแน่นอนไม่คงเส้นคงวานี่จิตใจก็เกิดนิพิธาเบื่อหน่ายเมื่อความเบื่อหน่ายในรูปะนามหรือกายกับใจนี้นะเออมันก็หาทางออกหาทางออกออกทางส่นทุกข์เปรียบประหนึ่งว่าเหมือนนกมันอยู่ในกรงอืม นกมันอยู่ในกรงนี่มันเห็นโทษแล้วว่าจะบินไปมาที่ไหนไม่ได้ใจมันก็ภาวะโควนวิ่นโลนมันก็พยายามวิ่นลนจะออกจากกรงอนั้นเบื่อตรงเบื่อที่อยู่ถึงแม้ว่าจะให้อาหารให้มันจิมอยู่ใจมันก็ยังไม่สบายนี่เพราะมันเบื่อกรงที่นันจับขังมันไว้จิตใจเรานี้ก็เหมือนกันฉันใด เมื่อเห็นโทษของอนิจจังชุกขังอนัตตาในรูปในนามนี่แล้วมันก็พยายามพิจารณาให้ออกจากวัฏฏสงสารนั้นๆไม่อยากเกิดขึ้นมาอีกเมื่อเกิดเดิมนมรก็ตายอีกแก่อีกเก็บอีกตกลอ,อีกฉะนั้นใจของท่านจึงเบื่อนายจากวัฏตสงสารเบื่อนายในการกระทำดีเบื่อนายในการกระทำชอบ เบื่อหน่ายในความรักเบื่อหน่ายในความเกลียดเบื่อหน่ายในความรักสวยรงกกามเบื่อหน่ายในวัตถุสมบัติทั้งหลายเบื่อหน่ายในสภาวะร่างกายอันนี้ไม่ว่าเราว่าเขามันเป็นอย่างนี้เมื่อจิตเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกำหนัดไม่ยึดไว้ถือไว้ไม่มีความรักไม่มีความเกลียดทรงไว้ตามสภาวะของมันนั้นไม่ไปไม่มา เรียกว่าจิตอะนั้นไม่ไปหน้าไม่กลับมาทางหลังเราจิตนี่ปล่อยวางกายใจเรียกว่าปล่อยวางนามรูปวันนี้เพราะเห็นนามรูปวันนี้มันเป็นโทษมันเป็นทุกข์เมื่อจิตปล่อยวางอันนี้เพราะปัญญาเห็นอันนี้จิตนี้ก็พ้นจากกัจสุงสารอันนี้พ้นจากรูปอันนี้พ้นจากนามอันนี้อื มีความสุขขึ้นมาก็สักว่าแต่สุขมีทุกข์ขึ้นมาก็สักว่าแต่รีเอว่าแต่ทุกข์เท่านั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นมันเรื่น,น,นี้มันก็เป็นนั้นว่าเรื่องพุทธศาสรนาที่สสอนมาเอโกธมโมจบลงตรงนี้เอมิฉะนั้นขออืมคณะทูทั้งหลายเนี่ยจงเอาไปพิจรารณาจะถูก รู้ผิดนั้นก็เอาไปปินาก่อนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เอาไปปรินากนาพระผู้ธองท่านว่าผู้มีปัญญาแล้วย่อมรับฟังผิดก็ย่อมรับฟังโทก็ยอ่ยยอมรับฟังเพื่อปร,รับปัญญาดังนั้นวันนี้เป็นวันที่สุดท้ายในของการที่เข้ามานมัสก,การในวัดโนฮวงวันนี้ช่วงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะจาก เมืองไทยไปจะแล้วเฉะนั้นคำขวัญดธรรมะทียจตมาให้ไปนี้ก็จงเป็นปัจจัยให้คณะทูตทั้งสองนี้ไปพิจารณาให้เป็นปัจจัยให้บรรลุธรรมะซึ่งสันติธรรมในบรวรพุทธศาสนาตก,ตก,ตกตลอดกาลนานตอนนี้จะให้พระสุนิโท อธิบายให้ฟังพอสมควรอธิบายเรื่องทูตทั้งสองหนึ่งเรื่องทูตในโลกอันนี้เรื่องทูตของประเทศต่างประเทศนี้และสองรื่อหเรื่องทูตของพระพุทธเจ้าของเรียกว่าเทวาทูตอันนั้นให้พ้นจากประตาสงสารต่อไปนั้นพูดจึงการปฏิบัติให้มันกระชับลัดง่าย้าไปก็คือให้เอากายกับใจอันนี้เป็นฐานพิจรารณา ก็จะเห็นธรรมะขององค์สมเด็จสรรัมมาสามพระเจ้ามไม่นานให้มีความเพียรให้มีศรัทธาให้มีความเพียรให้มีสมาธิแล้วก็ให้มีปัญญาคงบรรลุซึ่งธรรมะอันนี้ได้ตามความปรารถนา